คู่นี้ต้องบอกเราพูดตลอดในรายการนะเป็นศัตรูทางการเมืองมายาวนานระหว่างเส้นทาง
ครับ
23-24 ปีเนี่ยระหว่างทางแข่งทางการเมืองนั้นมีเหตุการณ์สำคัญความขัดแย้งอย่างต่อเนื่อง
การตั้งรัฐบาลแพทองธารที่มารวมสรรพกำลังมารวมชาติ ในแง่ของเพื่อไทยได้กับได้ครับในแง่ของพรรคร่วมที่เข้ามารวมได้เหมือนกันคือได้อำนาจรัฐ
ใช่ครับ
แต่จะสูญเสียบางอย่างที่เป็นเดิมพันและวัดกันในอนาคตครับถึงตอนนี้ไม่ต้องถามท่าทีกันแล้ว รัฐบาลแพทองธาร จะมีประชาธิปัตย์ มาร่วมเป็นหนึ่งในพรรคที่เข้าร่วมรัฐบาลแพทองธารครับ
แน่นอนครับเป็นเป้าหมายของใครบางคน บอกว่าการมาของประชาธิปัตย์จะนำไปสู่ที่เรียกว่า รวมชาติเพราะคู่นี้ต้องบอกเราพูดตลอดในรายการนะเป็นศัตรูทางการเมืองมายาวนานระหว่างเส้นทาง
ครับ
23-24 ปีเนี่ยระหว่างทางแข่งทางการเมืองนั้นมีเหตุการณ์สำคัญความขัดแย้งอย่างต่อเนื่อง
ครับ
พันธมิตรกปปสเสื้อเหลืองเสื้อแดง นำไปสู่ความขัดแย้งและสูญเสียอย่างมากการมาของประชาธิปัตย์เขาบอกเป็นการรวมชาติที่จะทำให้ประเทศไปข้างหน้า
นี่คือแนวทางใครได้ใครเสียจากการรวมชาติรอบนี้เราจะมาวิเคราะห์เจาะลึกกันมาดูการรวมเสียงของรัฐบาลแพทองธารรอบนี้
ใครเสีย ครับ
ในแง่ของ voter แข็งโป๊ก
ต้องบอกว่าถ้าไม่มีประชาธิปัตย์21 เสียงเนี่ย
ครับ
เขาก็ยัง300นะ304นะ ถ้าดูจากนี้325เนี่ยมาจากไหนบ้าง
ใช่
เพื่อไทย
141 เสียง ภูมิใจไทย70 เสียง
หนึ่งเสียง ศาลให้หยุดปฏิบัติหน้าที่ที่นคร
ใช่
ภูมิใจไทยก็71
ประชาธิปัตย์21ครับอันนี้เราถอดรูทว่าอีก4คนนะถึงรับมติยืนยันตามมติแต่ว่าจะเป็นฝ่ายค้านในทีมรัฐบาล
เพราะเวลาโหวตกฎหมายสำคัญสำคัญหรือว่าโหวตอภิปรายไม่ไว้วางใจเนี่ย4เสียงนั้นไม่โหวตให้แน่นอน
ครับ
ครับ
พลังประชารัฐสาย ธรรมนัสผู้กองตอนนี้ยืนพื้นที่22ครับ
21 22ประมาณนี้นะครับ
ยืนพื้นอยู่ตรงนี้ครับ
ครับ
แต่ถ้ารวมพรรคเล็กไปด้วยคราวนี้ล่ะจะยุ่งแล้วครับ รวมไทยสร้างชาติ36ชาติไทยพัฒนา10ประชาชาติ9ไทยสร้างไทยตอนนี้ยืนไป6ครับ
อ๋อแต่ว่าไอ้นั้นนะ คุณหญิงหน่อยบอกว่าอย่าไปนั่นนะ ไม่ใช่มติพรรคนะ
ไม่
มีการขู่ด้วยเหรอ
ใช่ใช่
หัวหน้าพรรคอยู่คนเดียวเลย
อันนี้จริยธรรม
จะได้ทำอ่ะ
การเขาเรียกจริยธรรมทางการเมือง
อ๋อเหรอ
ไทยรวมพลัง2ชาติพัฒนา3พลังสังคมใหม่1ท้องที่ไทย 1 1
หนึ่งครูไทย ที่มาใหม่เนี่ยที่มาใหม่ๆโหวตข้างหลัง <laughs> ตอนยุคนู้นไม่มีเนี่ยครูไทยหนึ่งพรรคใหม่หนึ่งแล้วก็ประชาธิปไตยใหม่หนึ่ง
เนี่ย 1 นี่
นี่มาอยู่นี่หมดซึ่งไอเนี้ยอาจจะอยู่ในกลุ่มผู้กองก็ได้นะ
ตอนนี้ ประชาธิปัตย์กับเพื่อไทยสายน้ำที่ไม่เคยไหลมาวนบรรจบกันเลยไหลมาบรรจบครบรอบเป็นมิติที่ดีจากการสู่ขอของสรวงศ์เทียนทอง
ครับ
เลขาธิการพรรคและคนที่รับขันหมากไม่ใช่ใครครับเลขาธิการพรรคประชาธิปัตย์เดชอิศขาวทอง
เลขากับเลขา สู่ขอมั่นหมาย
สมฐานานุรูปกันแล้ว
มาพรรคแรกก่อนนะเป็นพรรคการเมืองไทยที่เก่าแก่ที่สุดต้องบอกตอนนี้เก่าแก่ที่สุดถ้าเกิน70 ปีนี่ถือว่าแก่มากๆนะ
แก
ก่อตั้งขึ้นในฐานะพรรคฝ่ายกษัตริย์นิยมตอนนั้น
นี่ตอนก่อตั้งนะเป็นพรรคฝ่ายกษัตริย์นิยม
ใช่ ปัจจุบันเป็นพรรคฝ่ายอนุรักษ์นิยม เขาเรียกอนุรักษ์นิยมนะ conservative นะและสนับสนุนกลไกตลาด
อนุรักษ์นิยมครับ
คือเชิงเขาเรียกว่านโยบายในเชิงเศรษฐกิจอะ
ปัจจุบัน
เน้นกลไกตลาด
ใช่
ไม่ใช่เรื่องของผูกขาดไม่ใช่เรื่องของไอ้อะไรนะไอ้แบบหลักของไอ้สังคมนิยมหรือว่ารัฐสวัสดิการไม่ใช่แต่เป็นหลักของกลไกตลาด
ประชาธิปัตย์ปัจจุบันมีสส25 คนจาก
ครับ
500 สก9 คนจาก50 คน
นายกอบจมีที่เดียวเลยเหรอ
ที่เดียว
นายกอบจน้อยมากนะประชาธิปัตย์น้อยมากนะ
จาก76 จังหวัด ใช่
โอ้ประชาธิปัตย์น้อยมากอบจเนี่ย
คราวนี้มาดูเพื่อไทยครับ เพื่อไทยก่อรูปขึ้นมาตามแนวคิดของคุณทักษิณชินวัตร
เมื่อ 14 กรกฎาคมปี 2541 ครับ
แทนที่พรรคพลังประชาชนที่ถูกศาลรัฐธรรมนูญสั่งยุบพรรคไป
อ๋อถ้าเพื่อไทยไม่ใช่แต่ดั้งเดิมคือไทยรักไทยครับ
เมื่อวันที่2 ธันวาคม 2551 ครับ
ครับ
เป็นพรรคที่3เป็นพรรคในลักษณะของจุดยืนอุดมการณ์สายเสรีประชาธิปไตยก้าวหน้า มันต่อเนื่องมาจากไทยรักไทยและพลังประชาชน
ก่อนที่จะข้ามขั้วเนี่ยที่มาเป็นรัฐบาลปัจจุบันเนี่ย ต้องบอกเพื่อไทยเป็นสายเสรีประชาธิปไตยก้าวหน้านะมีความใกล้เคียงกับก้าวไกลอยู่ระดับหนึ่ง
ครับ
ก้าวไกลอาจจะ ยกระดับแรงนิดหน่อยแต่ก็อยู่ในกลุ่มเดียวกันแต่พอมาข้ามขั้วเนี่ยตอนนี้กำลังหาจุดยืน branding ใหม่ว่าจะเรียกเป็น neo conservative หรือว่า modern conservative ซึ่งทางพรรคก็ไม่อยากเรียกว่า neo หลังจากนี้ต้องไปหา branding ให้ชัดว่าจะเรียกว่าอะไร
ปัจจุบันเพื่อไทยมีสสทั้งหมด141คนจาก500คน
ครับ
สกทั้งหมด22คนจาก50 คน
ก็สกเยอะเหมือนกัน
นายกอบจทั้งหมด13คนจาก71 76จังหวัด
โอ้โหนี่13 คนเนี่ยถือว่าก็ยังน้อยนะ13 คนนะ
อนุรักษ์นิยมกับเสรีประชาธิปไตยก้าวหน้ามารวมกันเป็นหนึ่งเส้นทางสายน้ำที่ไม่เคย
จะเรียกอะไรเนี่ย
บรรจบกันมาบรรจบกัน เป็นไปได้ในยุคปัจจุบันตามสถานการณ์ที่แปรเปลี่ยนไปครับ
มาดูเส้นทางของศัตรูทางการเมืองสู่มิตรณวันนี้จุดเริ่มต้นต้องนับจากวันที่มีการเลือกตั้งครั้งแรก 6 มกราคม 2544 ภายใต้เสื้อไทยรักไทยและประชาธิปัตย์
สายไทยรักไทยพลังประชาชนมาถึงเพื่อไทยชนะสีฟ้ามาตลอดครับ
ลองดูนะ
ชนะสีฟ้ามาตลอดครับสีฟ้าลุ่มลุ่มดอนดอนมาตลอด128คนยุคชวนหลีกภัยยุคบัญญัติบรรทัดฐานเป็นหัวหน้าพรรค
ครับ โอ้
96คน
ยุคนี้ฮะปี 48 ถือว่าแกปเนี่ยช่องว่างของคะแนนเนี่ยห่างกันมาก
ห่างกันลิบลับเลยนะ
เห็นยังห่างกันเยอะและมาแคบนะสีแดงยังชนะอยู่ไอ้พลังประชาชนสายสีแดงเนี่ยยังชนะอยู่แต่ว่าแกป
สอบ แก๊ป
ช่องว่างมันห่าง
นิดเดียว
นิดเดียวนะครับ
ยุคอภิสิทธิ์เวชาชีวะ
นะ
แล้วพอยุคยิ่งลักษณ์ชินวัตรกับยุคอภิสิทธิ์ก็
ก็เยอะนะ เริ่มขึ้นหน่อยนะ
เริ่ม
ยิ่งลักษณ์นะ
พลึบขึ้นมาหน่อยแต่ว่าประชาธิปัตย์ก็ตั้งรับเหมือนเดิม
ใช่ครับ
และหลังจากนั้น
พอถึงปี 62 ทั้งเพื่อไทยและก็ประชาธิปัตย์ต่างทรุดตัวพร้อมๆกันเนื่องมาจากปัจจัยตัวแปรที่น่าสนใจการกำเนิดของอนาคตใหม่ด้วย
คือ แสดงว่าทั้งพรรคเสรีประชาธิปไตยก้าวหน้าและอนุรักษ์นิยม
เจอ
ถดถอยลงจากอนาคตใหม่ก้าวไกลและปัจจุบันเป็นพรรคประชาชนครับ
ไอ้ที่ตอนมีตัวแปรเพิ่มเห็นยัง ประชาธิปัตย์แพ้มาตลอดก็จริงแต่พอมีอนาคตใหม่มีก้าวไกลเนี่ยทั้งสองพรรคเนี่ยตกต่ำลงเห็นได้ชัดนะเพราะฉะนั้นต่อไปเนี่ยพอมาอยู่ด้วยกันเป็นมิตรกันแล้วเนี่ยคู่แข่งเนี่ยเพื่อไทยไม่ใช่ประชาธิปัตย์แล้วหลังจากนี้เพื่อไทยก็คือประชาชนนั่นแหละ
นี่ ถูก นี่คือคู่ต่อสู้ในทางการเมืองมาอย่างยาวนานแต่ปัจจุบัน คู่ต่อสู้ทางการเมืองกลายมาผนึกกำลังเป็นมิตรกันครับและการผนึกกำลังมาเป็นมิตรในรัฐบาลแพทองธารเนี่ย ตกลงอ่ะใครได้อ่ะใครเสีย
นี่น่าสนใจเอามาฝั่งที่เสียก่อน
เอาฝั่งเพื่อไทย
ไม่มาฝั่งได้ก่อนเนี่ยฝั่งได้ประโยชน์อะไรกันเพื่อไทยได้ประโยชน์อะไรเพื่อไทยได้ประโยชน์ในการสลายคู่แข่งทางการเมืองอย่างประชาธิปัตย์ได้สำเร็จ
ฝั่งที่ได้
เพราะไม่ได้เป็นคู่แข่งต่อไปแล้วหลังจากนี้คือไม่ใช่คู่แข่งแล้ว
อ้าว
ไม่ใช่ศัตรูทางการเมืองแล้ว
โอเคอะไรอีก
อันที่สอง ประชาธิปัตย์ได้คือได้เข้าร่วมรัฐบาล อันนี้ชัดไหมเชิงกายภาพชัดไหม
เอาชัด
เพราะพรรคการเมืองต่างๆทุกพรรคเนี่ยเป้าหมายคือรัฐบาลในการทำหน้าที่เป็นตัวแทนของประชาชน ไม่ใครมีไม่มีหรอกฮะกูเลือกตั้งมาบอกว่าผมขอเป็นฝ่ายค้านไม่มีฮะอยากเป็นรัฐบาล
ไม่มีครับ
อันที่สามที่ได้เนี่ยพลังประชารัฐ พลังประชารัฐได้นะฮะ แบรนด์หลังจากนี้ของพลังประชารัฐจะชัดเจนมากขึ้น ยึดฐานเสียงกลุ่มคนที่ไม่เอาทักษิณแทนประชาธิปัตย์
นี่
เมื่อก่อนต้องบอกว่า กลุ่มคนที่ไม่เอาเครือข่ายของทักษิณเนี่ยก็คือประชาธิปัตย์นะแต่หลังจากถึงตอนนี้ยิ่งชัดเจนว่าเพื่อไทยไม่เอาลุงป้อมไม่เอาพลังประชารัฐไม่เอาป่าเนี่ย ถ้าพลังประชารัฐจัดการ branding ตรงนี้ให้ชัดเจนเนี่ย branding คนที่ไม่เอาเครือข่ายของทักษิณเนี่ยจะมาอิงกับพลังประชารัฐมากขึ้นเพราะ
เพราะจะเหลือแค่พรรคเดียว
พลังประชารัฐได้นะ ครับ
ที่ฝั่งอนุรักษ์นิยมเลือดน้ำเงินเข้มข้นและต่อต้าน ทักษิณครับ
แต่อยู่ที่ว่าหลังจากนี้เขาจะจัดการยังไงเขาจะจัดการนี่เราตั้งไว้ก่อนต้องดูการขับเคลื่อนหลังจากนี้
นี่จะเป็นตัวแปรสำคัญทีเดียว
ฟังเสีย
อ้าวฟังเสียล่ะการรวมระหว่างประชาธิปัตย์กับเพื่อไทย
ครับ ครับ
เสีย เพื่อไทยเนี่ยเสียหาย
โดยเพราะ
ฝ่ายแดงยังคาใจครับ
โอ้โหนี่สายเสื้อแดงเนี่ยไม่ปลื้มเลยนะ
จำได้ไหมแต่มันค่อยๆคลายตัวเพราะ กลุ่มคนที่ก่อการในช่วงแดง ม็อบแดงทั้งหมด พ้นจากประชาธิปัตย์ไปเรียบร้อยอภิสิทธิ์ก็พ้นสุเทพก็พ้นกปปสก็พ้นเห็นไหม
ใช่ไหม
เหลืออยู่ในสภาวะปัจจุบันคือคนสายใหม่สายเฉลิมชัย ต่อมาปชป.ประชาธิปัตย์
ฐานที่มั่นอยู่ที่ไหนภาคใต้ครับ
เสียเลยครับ ฐานที่มั่นที่ใต้และกลุ่มคนเสื้อเหลืองที่เคยศรัทธาประชาธิปัตย์เพราะเป็นพรรคเดียวที่ยืนหยัดต่อสู้ซดหมัดกับระบอบทักษิณเข้มแข็งที่สุด
เพราะ ต้องบอกว่าจะเสียฐานที่มั่นใต้ต้องย้อนกลับไป23 ปีศัตรูทางการเมืองระหว่างประชาธิปัตย์กับเพื่อไทยเนี่ยหรือว่าไทยรักไทยเดิมเนี่ย ต่อให้แข็งแกร่งแค่ไหนนะเพื่อไทยไทยรักไทยประชาชนแข็งแกร่งแค่ไหนเนี่ยไม่เคยชนะในภาคใต้มีครั้งเดียวหลังสึนามิที่พังงาหนึ่งคนก็เป็นแบบสิ่งที่ไม่ปกติแต่ทุกครั้งที่เลือกตั้งนะทางใต้นี่สูญพันธุ์ตลอด
ใช่ 0,000ครับ
เพราะฉะนั้นเพราะอะไรฮะเพราะเขายึดประชาธิปัตย์แต่หลังจากนี้ฮะฐานเสียงหลักของประชาธิปัตย์เนี่ยเสียหายนะฮะ
คนภาคใต้เขายึดถือคติอยู่เรื่องหนึ่งครับ ไม่ลบกับนายไม่หายจน
<laughs> อ๋อต้องลบนายนะ
เพราะฉะนั้นตอนนี้ ประชาธิปัตย์ไปรวมกับนายแล้วชาวบ้านจะหายจนยังไง
เลยส่งลูกหลานของพวกเราให้เรียนนิติศาสตร์กับรัฐศาสตร์ <laughs> เด็กทางภาคใต้นี่จะเรียนนิติศาสตร์รัฐศาสตร์เยอะ
เอาต่อมา
ครับ
สิ่งที่เสียการสลายพลังประชารัฐออกไปทำให้ลุงอ่อนแรงครับ และลุงจะไปสะสมความแค้นทางการเมืองอย่างมหาศาล
นั่นน่ะสิ โอ้นี่ก็คือมัน pro and con ก็คือว่าลุงเนี่ยความเข้มแข็งของลุงนี่อ่อนไปนะแต่สะสมพลังความแค้นแต่ว่า
สูง
ความแค้นทางการเมืองนั้นจะ ประสิทธิภาพมากน้อยแค่ไหน
รอวันระเบิด
ไม่รู้
ได้อีกตัวหนึ่งรอบนี้การตั้งรัฐบาลแพทองธารเพื่อไทยได้กับได้ครับได้แรกสลายอำนาจ3
ได้อะไรครับ
ป.และโดยเฉพาะป.ประวิตรออกจากโครงข่ายอำนาจเลยครับ
คราวนี้
นี่หนึ่ง
ชัดเจนว่าไม่มีลุงจริงๆ
ถูกสองคือทำให้ประชาธิปัตย์ที่พี่วีบอกว่าเคยเป็นคู่ต่อสู้ทางการเมืองมากอ่อนแรงและกลายเป็นส่วนหนึ่งของรัฐบาลทันทีเลยครับ
แต่ที่ได้กับประเทศชาติถ้าทุกคนตั้งใจแบบนั้นจริงๆนะคือความขัดแย้งที่ขัดแย้งมายาวนานจะเหลืองจะแดงจะเสียอะไรแล้วแต่เนี่ยที่นำไปสู่ความเสียหายเนี่ยถ้ารวมชาติแบบนั้นจริงๆเนี่ยไม่มีความแย้งแล้วก็ไปตามกติกาเนี่ยไอเนี้ยได้กับประเทศชาติ
ครับ คราวนี้มาดูตอนนี้ล่าสุด
ล่าสุดตรงไหนบ้างที่มีอ่อนไหวตรงไหนบ้างครับพี่โอ
แล้วนะ ตอนนี้ รออยู่นิดเดียวเท่านั้นยืนรอที่ไหน รอการเจรจาความระหว่างประชาธิปัตย์กับเพื่อไทยครับ
โอ้ประชาธิปัตย์
แรงเหวี่ยงจะอยู่ตรงนี้เอาภูมิใจไทยไม่ต้องไปดูแล้วนิ่งแล้ว
ครับ
นะครับชาติไทยพัฒนาก็นิ่งแล้ว
ครับ
ไม่นิ่งอยู่ที่เดียวคือเพื่อไทยกับประชาธิปัตย์ครับ
เพราะประชาธิปัตย์เนี่ยเขาอยากได้ในสิ่งเนี่ยอะไรคือรัฐมนตรีช่วยกับมหาดไทยเหรอ
ได้2เก้าอี้ ใช่
กำลังต่อรองอยู่นี้ไหม
ใช่พี่วี ผมพาพรรคเข้าร่วมรัฐบาล
โอ้โห
ในสภาวะปัจจุบันไม่ใช่ง่ายเพราะผมต้องไปอธิบายกับคนประชาธิปัตย์
และ
ถ้ามาทำรัฐบาลรวมชาติก้าวข้ามความขัดแย้งของสังคมที่ทำความเสียหายให้กับประเทศมาอย่างยาวนานเรามารวมกับพลังกันสร้างประเทศเชื่อผมหน่อยได้ไหมให้ผมได้มีที่อยู่ที่ยืนอย่าให้ผมไปเอาเก้าอี้หมอมาทำหน้าที่เลย
ผม
ผมขอมหาดไทย
ถ้าผมนั่งมาไทยผมช่วยได้เยอะ ขนาดแบบโอ้พันธกิจผู้กองยังได้3เลย
ถูก
ผมเนี่ยอุตส่าห์แบบเสียฐานที่มั่นในภาคใต้เลยนะ
ถูก
ขอมหาดไทยได้ไหม
ขออำนาจจากมหาดไทยไปบริหารจัดการน่าจะคล่องตัวกว่าในการจัดการของพรรค
นายกชายฉีดไม่ได้เป็นหมอไม่ได้หมอชาย
หมอชายไปฉีดหญิงไม่ได้
เพราะจุดตรงนี้ก็คืออยู่ที่ประชาธิปัตย์รัฐมนตรีช่วยฮะว่าการกระทรวงทรัพย์เนี่ยไม่มีปัญหาอันนี้ลงตัวว่าคุณเฉลิมชัยหัวหน้าพรรคนั่งเองแต่รัฐมนตรีช่วยเนี่ยตรงนี้ช่วยสาธารณสุขกับช่วยนั้นซึ่งถ้าประชาธิปัตย์ไปนั่งช่วยเนี่ยนะโควต้าของเพื่อไทย
ใช่
คุณน้ำใช่ไหมคุณน้ำคุณอิ่มนะ
นี่คุณอิ
คุณอิ่มเนี่ยที่
มธีรัตน์
วาง คุณอิ่มธีรวัฒน์ที่วางไว้เป็นรัฐมนตรีช่วยมหาดไทยเนี่ยที่กรรมแทนคุณเกรียงเนี่ย ต้องโยกไปสาธารณสุขทีถ้าเป็น
ใช่
อ่ะต้องดูตำแหน่งนี้ยังไม่นิ่ง
ดูหมออิ่มครับ
หมออิ่มหมออิ่ม
หมออิ่มธีรัตน์ครับตอนนี้ดูกันตรงนี้ไม่ต้องไปดูกลาโหมครับ
ครับ
ไม่ว่าหัวจะเป็นสหายใหญ่หรือบิ๊กอ้วนหรือว่ารัฐมนตรีช่วยจะเป็นบิ๊กเล็กไม่สำคัญครับตรงนั้นขยับได้ครับ
ครับ ซึ่งตอนนี้บิ๊กเล็กก็มีโอกาสมากสุดเพราะฉะนั้นถ้าดูเร็วๆแบบนี้คนที่หลุดก็คือหนึ่งก็คือ รัฐมนตรีเสริมศักดิ์ ท่องเที่ยวมีโอกาสหลุดเพราะถ้าดูจากโครงสร้างนี้ ท่านเลขาบอยของเพื่อไทยเนี่ยจะมานั่งรัฐมนตรีท่องเที่ยวเหรอ
นี่ รอบนี้อยู่ที่ลูกจะคุยกับพ่อเขาว่ากันว่าไอ้นี่ลึกลับจากบ้านจันทร์ส่องหล้า
ครับ
ภายในวันอาทิตย์นี้ทุกอย่างจบ
ไม่ใช่พรุ่งนี้แถลงจบเลยเหรอ
แล้วหลังจากนั้นเพื่อให้เสนอรายชื่อครม.เพื่อทูลเกล้าและรอแถลงนโยบายเพื่อคิกออฟให้ทันภายในวันที่15
อ๋อนี่พรุ่งนี้
กันยายนนี้ครับ
เมื่อกี้ได้เสียในส่วนประชาธิปัตย์มันดูได้เสียคุ้มไม่คุ้มในส่วนพลังประชารัฐ
โหพลังประชารัฐเอาใครก่อนคุ้มไม่คุ้ม เอาใครก่อนคุ้มไม่คุ้มถ้าผู้กองคุ้ม
เอานี้ก่อนเอาลุงต้องพูดถึงพลังประชารัฐต้องพูดถึงลุงดิเขาบอกว่าพอพลังประชารัฐแบบนี้โอ้จุกจุกอกอยู่เนี่ย
จุก
สิ่งที่ต้องระวังจะถูกมีคนยื่นอันแรกเลยดิจิตอลวอลเล็ต จะมีคนยื่นแน่นอน
นี่ มีคนยื่นแน่นอน
นะ
ถ้าเดินหน้าดิจิตอลแต่ตอนนี้แจกเงินสดบ้าง
มีอะไรบ้าง เข้าข่ายหลอกลวงประชาชนหรือไม่
หลอกลวงประชาชนโครงการไม่ตรงปกตามหาเสียงอันนี้ถูกถล่มแน่นอน
และแน่นอนจะมีคนไปร้องคุณสมบัติรัฐมนตรี นะเริ่มทยอยถูกยื่นหลังเริ่มเห็นรายชื่อรัฐมนตรีนะอันนี้แน่นอนมีมาแน่นอนครับ
นี่คำร้อง เดินหน้าไปแล้ว ต่อมาถามว่ารอบนี้เนี่ยรัฐบาลรวมชาติจะเจอกับดักอะไรอีกไหม
จริงๆกับดักเนี้ยนะพอดีทางเพื่อไทยและผู้กองธรรมนัสเนี่ย
แก้เกม
รู้ทันนะได้ประกาศเป็นสัญญาประชาคม ทุกพรรคจะร่วมกันจัดตั้งรัฐบาลโดยสนับสนุนให้ท่านเป็นนายกรัฐมนตรีมีข้อตกลงให้มีสัดส่วนรัฐมนตรีของแต่ละพรรคจำนวนเดิมในรัฐบาลเศรษฐาทวีสินคำว่าสัญญาประชาคมนี่แหละเมื่อไม่เอาที่เขาส่งจดหมายเนี่ยเป็นกับดักเมื่อไม่เอาพลังประชารัฐเนี่ยบอกว่าเอ้าคุณท่านนายกอุ๊งอิ๊งสัญญาประชาคมไว้ก่อนแล้วว่าจะเอาพลังประชารัฐแต่สุดท้ายไม่เอาเนี่ยเข้าข่ายขัดจริยธรรมหรือไม่
ใช่ นี่
วันนี้
กับดักรออยู่
กระจ่างแล้ว
และถูกแบไตออกมาผ่านทางไพบูลย์นิติตะวันครับ
วันนี้พูดแล้ว
ไพบูลย์บอกว่า เราเนี่ยเราควรจะห่วงท่านนายกมากกว่าเพราะการไปให้คำมั่นมาแล้ว
ให้คำมั่น เมื่อกี้สัญญาประชาคมไง
ทำครบถ้วนสมบูรณ์แบบนั้นแล้ว นายกไม่ปฏิบัติตามคำมั่นสัญญาเนี่ยวินยูชนโดยทั่วไป
วิญญูชน
นี่ดูนะ
อันนี้เอาคำศาลมาย้อนนะคำพิพากษาของศาลมาย้อน
เขาก็จะว่าได้ว่านายกอาจจะมีปัญหาจะโดนเสียงวิพากษ์วิจารณ์อาจจะขาดความซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์หรือไม่นี่ย้อนขอดเกล็ด
กับดักที่เอกสารที่หลายคนบอกว่าตลกตลกอ่ะไม่ใช่เรื่องตลกครับเป็นกับดักที่ยื่นเพื่อเป็นหลักฐานในการต่อสู้ว่าวินยูชนทั่วไปรู้ว่าคำสัญญาประชาคมนั้นคำมั่นนั้นอ่ะ สอกขัดหรือไม่ซึ่งวันนี้มีคำตอบจากคุณไพบูลย์ครับ
ควรจะห่วงนะท่านควรจะห่วงท่านนายกมากกว่าเพราะการไปให้คำมั่นมาแล้วเนี่ยทำครบถ้วนสมบูรณ์แบบแล้ว แล้วท่านนายกเล่น ไม่ไปปฏิบัติตามคำมั่นวินยูชนนะครับโดยทั่วไปเขาก็จะว่าได้นะครับว่าได้ว่าท่านนายก อาจจะมีปัญหานะฮะอาจจะมีเสียงวิพากษ์วิจารณ์ว่า ท่านนายกอาจจะขาดความซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์หรือเปล่าดังนั้นผมว่าความเป็นห่วงเนี่ย สื่อมวลชนควรจะไปห่วงท่านนายกมากกว่านะฮะ เรื่องการมีความซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์นี่เป็นเรื่องสำคัญนะฮะ
อ๋อเป็นไงชัดเจนไหมกับดักที่วางไว้เฉลยมาแล้ว
นี่ อย่าปรามาสลุงกรณีนี้คือการตีปลาหน้าใสดักไว้ก่อน การตั้งรัฐบาลแพทองธารที่มารวมสรรพกำลังมารวมชาติ ในแง่ของเพื่อไทยได้กับได้ครับในแง่ของพรรคร่วมที่เข้ามารวมได้เหมือนกันคือได้อำนาจรัฐ
ใช่ครับ
แต่จะสูญเสียบางอย่างที่เป็นเดิมพันและวัดกันในอนาคตครับ